วันนี้เรามาดูบรรยากาศของที่ดินแปลงเล็กบ้างนะครับ หกไร่สามงาน สี่สิบสี่ ตารางวา เป็นสไตล์บ้านสวนนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในพื้นที่มีบ้านแล้วหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็มีผลไม้นะฮะ อย่างพวกลำไย มะนาว แล้วก็ผลไม้อย่างอื่นนะครับ รวมถึงมีบ่อน้ำนะฮะ เป็นบ่อปลาขนาดใหญ่เลยนะครับ ตั้งอยู่ตรงกลางของพื้นที่นะครับ ซึ่งแปลงนี้นะฮะ เหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบสไตล์บ้านสวนนะครับ พื้นที่เขามีเหลือเยอะพอสมควรนะฮะ แล้วก็ตัวน้ำนั้นมีน้ำทั้งปีนะครับ เหมาะสำหรับทำการเกษตรนะครับ หรืออยู่เป็นสไตล์บ้านสวนนะฮะ ตัวที่ดินนั้นอยู่ตรงลำพูนนะครับคุณผู้ชม ราคาไม่แรงนะฮะ ราคาขายเหมาทั้งหมดนะครับ สี่ล้านห้าแสนบาทนะฮะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะครับ แล้วก็ลึกมาด้านในรูปร่างที่ดินหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มีพื้นที่เหลือนะฮะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็โซนด้านใน ถ้าคุณผู้ชมจะสร้างบ้านมีอยู่สองจุดนะครับ จุดด้านหน้าก็ได้นะฮะ หรือจะสร้างด้านในก็ดีเหมือนกันนะครับ มีน้ำมีไฟทุกอย่างครบนะครับ เลยมาจากชุมชนมาไม่ไกลนะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านสวนแท้ๆเลยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าราคาไม่สูงนะคุณผู้ชม ราคาไร่หนึ่งไม่ถึงล้านนะครับ ลักษณะพื้นที่ภายในนะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ต้องถมแล้วนะครับ เพราะว่าตัวพื้นที่เขาสูงอยู่แล้วนะฮะ ข้างๆก็จะเป็นพวกสวนต่างๆนะครับ มุมด้านหน้าตรงนี้คุณผู้ชมสามารถสร้างบ้านได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะ ตัวผลไม้ต่างๆนะครับ ก็เก็บผลผลิตได้แล้วนะฮะ ซึ่งตัวผลไม้ก็อายุหลายปีนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆนะคุณผู้ชมก็ปลูกได้จริงๆแล้วผมดูจากลักษณะ พื้นที่แบบนี้เนี่ยถ้าริมบ่อเราปลูกต้นมะพร้าวนี่เหมาะมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะก็ว่ากันไปนะครับ เข้าจากตัวเมืองลำพูนไปไม่ไกลนะฮะไปแค่นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็โซนโซนลำพูนโซนนี้นะครับถือว่าเป็นโซนที่มีน้ำดีนะฮะ ทั้งตัวน้ำก็ดีดินก็ดีนะครับเหมาะสำหรับเพาะปลูก เนี่ยข้างเคียงคุณผู้ชมมีเพื่อนบ้านนะไม่เปลี่ยวนะครับ ขายเหมานะฮะขายเหมาเพียง สี่ล้านห้าเท่านั้นเอง สนใจก็นัดชมได้ทุกๆวันนะครับ ถ้าเรามาจากตัวเชียงใหม่นะฮะไปก็ไม่ถึงชั่วโมงนะคุณผู้ชมประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีก็ถึงแล้ว เราอาจจะดูว่าตัวลำพูนนั้น ดูไกลจริงๆแล้วลำพูนนี่ใกล้เชียงใหม่มากๆเลยนะฮะ เนี่ยโซนนี้แหละครับคุณผู้ชมสร้างบ้านเพิ่มได้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลำไยนะ ยาวสุดด้านหลังถึงแนวต้นกล้วยนะครับนี่ถ้าเราสร้างบ้านโซนนี้นะฮะก็จะได้เห็นวิวบ่อน้ำของเรา โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสนใจนัดชมได้นะครับผมลงเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิป ต้องมาเห็นของจริงนะคุณผู้ชมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับแปลงนี้นะหกไร่สามงานสี่สิบสี่ตารางวานะครับขายเหมา สี่ล้านห้าแสนบาทตั้งอยู่ในเขตของลำพูนนะฮะคุณผู้ชม ไปจากเชียงใหม่ประมาณสี่สิบห้านาที นะฮะแปลงสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ